โรงพยาบาลลานนา ลานนาใช่ไหม
ลานนาครับผม
ลานนาเชียงใหม่ เรื่องอะไรครับผม
จะให้คุณธนกิจเข้ามาเซ็นเอกสารการผ่าตัดให้เด็กหญิงสุดารัตน์ ดวงศรีนะครับ ที่แอดมิทกับทางโรงพยาบาลเมื่อคืนตอน 5 ทุ่ม 20 นะครับ
ไม่รู้จักเลยครับ
ไม่รู้จักเหรอครับ
ใช่ครับ
เอ้า แต่ทำไมพยาบาลเวรดึกเขาแจ้งมาว่าคุณมาส่งเด็กที่โรงพยาบาลและได้มีการกรอกประวัติผู้ปกครองไว้นะครับ ผมเลยโทรมาตามเบอร์ติดต่อที่ใช้นะครับ
เป็นไปไม่ได้เลยฮะ เพราะผมอยู่สกลนคร
โอ้โห อยู่ไกลกันมากเลยนะครับ
ครับ
คือแปลกนะครับ เพราะทางพยาบาลเวรดึกนะครับเขาแจ้งผมมานะครับ ว่าตอนที่ได้มาส่งเด็กนะครับ ได้มากรอกข้อมูลผู้ปกครอง ชื่อ เบอร์โทร และเลขบัตรนะครับ จากนั้นได้ให้สำเนาบัตรประชาชนมานะครับ แต่ทางพยาบาลน่ะขอเอกสารตัวจริงนะครับ บัตรประชาชนตัวจริงกับสูติบัตรเด็กนะครับ แต่บอกว่าลืมไว้ที่รถ แล้วคุณก็ขับรถออกไปเลยนะครับ แต่เมื่อคืนคุณอยู่สกลนครใช่ไหมครับ
น่าจะเป็นการเข้าใจผิด <laughs> แล้วก็ผมก็ไม่มีญาติอยู่ทางเชียงใหม่เลยครับ
แล้วใครเอาข้อมูลของคุณธนพลมากรอกได้ล่ะครับ เบอร์ 0610283445 คุณธนพล ดวงศรีนะครับ
ใช่ครับ คือเบอร์เนี้ยเมื่อก่อนผมเป็นผู้จัดการของดาราครับ มันก็มีคนรู้จักเยอะอยู่แล้วครับ
แปลกมากเลยนะครับ
ครับ
เขาได้มีการกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักไว้ด้วยนะครับ คุณธนพล
ครับ
ตรงนี้ทางโรงพยาบาลขออนุญาตแจ้งคุณธนพลทราบนะครับ
ครับ
เลขบัตร
ไม่ใช่ฮะ อันนี้เป็นไม่น่าจะตรงแล้วครับ ของผมขึ้นต้นด้วย 11 ครับ
แปลกมากเลยนะครับ เบื้องต้นนะคุณหมอได้มีการวินิจฉัยนะครับ ว่าน้องน่ะถูกทารุณทำร้ายร่างกายเข้ามานะครับ เลยทำให้มีเลือดออกในช่องท้อง จะต้องได้รับการผ่าตัดนะครับ เดี๋ยวหน้าพยาบาลเลยให้ผมติดต่อหาผู้ปกครองให้เข้ามาดูเด็กแล้วมาเซ็นเอกสารการผ่าตัดนะครับ แต่ปรากฏว่าผมโทรไปคุณธนพลบอกว่าไม่ใช่ผู้ปกครองของเด็กและไม่รู้จักกับเด็ก
ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
แล้วใครถึงเอาชื่อของคุณธนพลมากรอกได้ล่ะครับ แปลกมากเลยนะครับ
เดี๋ยวผมโทรกลับไปทางโรงพยาบาลฮะ พอดีมีญาติเป็นพยาบาลอยู่ที่นั่นพอดีครับ
อ๋อ ได้ครับผม
ครับ
ติดต่อเข้ามาที่แผนกฉุกเฉินนะครับผม
ครับ แผนกฉุกเฉินโรงพยาบาลลานนาใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ โรงพยาบาลลานนาจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ครับผม
คุณธนพลมีเบอร์โรงพยาบาลไหมครับ
เดี๋ยวผมขอจดแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับผม 052134777 ครับ
เดี๋ยวนะ หาโทรศัพท์เมมแป๊บหนึ่ง
ครับผม
052
134 ครับ
134
777 ครับ
777
ครับผม
ครับ
โอเคครับผมคุณนะผมสวัสดีครับ
ครับผม คนไข้ชื่ออะไรนะฮะ
เด็กหญิงสุดารัตน์ดวงศรีครับผม
เด็กหญิงสุดารัตน์เนาะ
ครับผมพยาบาลผู้แจ้งเรื่องชวนกรชูสงครับ
พยาบาลชื่อ
ชวนกรชูสงครับ
ชวนกรชูสงโอเคครับผม
ครับผม
ครับครับครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้ย
เสื่อนยายโทรศัพท์
อะไรสิโอ้ย
ค่ะ
สวัสดีครับพอดีจะสอบถามเรื่องมีเจ้าหน้าที่พยาบาลห้องฉุกเฉินแจ้งมาเรื่องผ่าตัดเด็กนะครับ
สักครู่นะคะคนไข้อันนี้เป็นคนไข้ของโรงพยาบาลลานาไหมคะ
ผมเป็นญาตินะฮะอยู่สกลนครฮะแต่ว่ามีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลโทรมาบอกว่า จะต้องเซ็นอนุมัติมีการผ่าตัดเด็กหญิงสุดารัตน์ดวงศรีครับ
ชูศรี เขาใช้เบอร์อะไรติดต่อไปคะ
แป๊บหนึ่งนะครับผมนะ
ค่ะ
094
ค่ะ
661
ค่ะ
6130
ตรงนี้น่าจะเป็นมิจฉาชีพติดต่อไปนะคะเพราะโรงพยาบาลเราไม่มีนโยบายใช้เบอร์10ตัวติดต่อไปนะคะ
พี่ว่าแล้วมันแปลกๆเออ
ค่ะ
ทำไมจะต้องเป็นเบอร์มือถือโทรมาเนาะมันก็แปลกตรงนี้แหละพี่ก็เลยเอะใจไง
ของเราจะเป็นเบอร์ที่
ดีนะเสือเก่งมันเช็คหาเป็น
เพราะว่าของเราจะใช้เป็นเบอร์เนี้ยค่ะที่ลูกค้าติดต่อเข้ามาเป็นเบอร์
เออต้องเป็นเบอ
หลักของโรงพยาบาลเรา
ร์ที่เป็น ศูนย์นำหน้าที่เป็น052เป็นรหัสจังหวัดเท่านั้นเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม แล้ว
ถ้ายังไงก็ถ้าเกิดว่าคะ
คือพี่งงว่ามันได้ข้อมูลพี่มาจากไหนมันพูดทั้งชื่อนามสกุลถูกต้องพูดแล้วก็ บอกเลขบัตรประชาชนถูกไงพี่ก็แกล้งบอกว่าเอ้เลขบัตรประชาชนนี้ไม่ตรงนะอะไรเงี้ยพี่ก็เลยพูดกับมันแบบนี้ไง
ค่ะ
อืม
ถ้าไม่สบายใจแนะนำให้ไปแจ้งความได้เลยนะคะเพราะว่าทางเราไม่มีนโยบายใช้เบอร์10ตัวติดต่อไปนะคะ
ครับ อืมนั่นแหละพี่ก็ว่ามันต้องไม่ใช่แล้วต้องเป็นมิตรแน่นอนถ้าแบบเป็นมือถือโทรมา โอเคขอบคุณข้อมูลมากครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เสือโดนแล้ว
ดูแล้ว
เสือโดนแต่เช้าแล้ว
จะดีนะเสือดูจากเช็ค
ก็ถึงว่าไงถ้าเป็นเราเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องเลยเด้นี่
อืม
เดี๋ยวดูเสือโทรกลับนะ
โทรกลับใช่ไหม
เฮ้ยเสียงเพลง
เพลงเขมรนี่
ไม่ใช่ ใช่เหรอ
นี่เพลงเขมร
รับไหมรับไหม
พวกมิจฉาชีพมันจะเป็นอย่างนี้แหละเวลาเราโทรกลับมันจะไม่รับสาย
อืม
อืมมันโทรมาหาเราอย่างเดียว
เออมันสำหรับ โทรมาหาเราอย่างเดียว
มันจะให้ไปเสียค่าผ่าตัดอะเด้
อืม
<laughs> มันจะให้เสีย มันจะให้โอนเงินไปเสียค่าผ่าตัด
นั่น มันไม่รับสาย
ไม่รับ
นั่น
ไม่มิจฉาชีพเนี่ยถ้าสมมตินะมันมีข้อมูลเราสมมุติว่าเราเคยเอาบัตรประชาชนไปซื้อสินค้าไปผ่อนของไป
อืม
ทำธุรกรรมอะไรเงี้ยถ้าเกิดมันได้มานะจากคนที่คิดไม่ดีกับเราปุ๊บทีเนี้ย <coughs> หลังจากนั้นเนี่ย มันก็จะรู้รหัสเขาเรียกอะไรรู้เลข13ตัวของบัตรประชาชนเรา ทีนี้ถ้าเราพูดยืนยันอะไรไปว่าใช่ครับเป็นเลขบัตรประชาชนของผม เข้าทางมันเลยมันเอาไปทำธุรกรรมได้
อ๋อ
เมื่อกี้ที่มันพูดมามันใช่นะมันเป็นเลขของค่อยแต่ค่อยก็บอกว่า
ถูกหมดเลย ไม่ถูก
ไม่ใช่ เราต้องรู้ทันมันไง
เออ
เนี่ย
ความรู้พี่น้อง
เสียดายมันไม่ได้รับสายเนาะถ้ามันรับสายก็จะด่ามันจะแบบ
เออ
วางหูแทบไม่ทันเลยอ่ะ
กดดูอีกทีสิ มันจะให้ฟังเพลงอีกไหม ลองกดดูดิ
เนี่ยเดี๋ยวนี้มันมารูปแบบใหม่มันเปลี่ยนวิธีการไปเรื่อยไง
อืม
จากสมัยก่อนพัสดุใช่ไหม
เออ
มีพัสดุตกค้าง แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น คุณได้รับโชคนู่นโชคนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นแบบว่าคุณเป็นหนี้บัตรเครดิตเนี่ย
เออ เออ
นะมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆคุณผู้ชมนะฮะ
โอ้โห ไม่ใช่ใกล้ๆนะโรงพยาบาลเชียงใหม่หนูนะ
เออ แม่เนาะ
ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าไปไม่ได้อ้าวถ้าอย่างนั้นก็
โอนเงินมา
โอนเงินมามีค่าใช้จ่ายเบื้องต้นเท่านี้เท่านั้นอะไรก็ว่าไป
เออใช่ นั่นมันตัดสายแล้ว
มันไม่รับสายไอ้เวน
มันตัดแล้วมันตัดแล้ว
มันตัดสายทิ้งแล้ว
มันตัดแล้วมัน
เฮ้ย
ว่าจะได้สักหน่อยที
เสียดายจริงๆว่าจะจัดการมันสักหนึ่งยกมัน
ได้ หนึ่งยก
จะเอาให้นกคาเวทีสักหน่อย
มันไม่กล้าเลยเนาะมันก็พูดอย่างดีนะเสือเนาะ พูดแบบเราหลงเชื่อเลยล่ะ
อ่ะนะครับก็เล่าสู่กันฟังนะจะได้ระมัดระวังเนาะคุณผู้ชมดูคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็แชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
มีเบอร์โทร